เอ่อ โยไง ฮัลโหล test 1 2 3 1 2 3 ฮัลโหล test 1 2 3 1 2 3 ว่าไง ก็ในไลน์นี้ก็จะเป็นการ test หรือทดสอบระบบนะ ก็คือ คุณจำไลฟ์ตอนผมเล่นเกมที่ชื่อว่า 6 PM ได้ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็คือตอนนั้นก็คือตอนผมเข้าสายใน Discord เนี่ย มันจะทำให้ไลฟ์ผมมันบั๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละ ก็ตามนั้น คือผมจะทดสอบอีกรอบ แต่รอบนี้ผมจะใช้โปรแกรมไลฟ์ คือผมจะเข้า คือผมจะเข้ามาในสาย ก็คือในทุกพวกห้องนี้แหละ มีใครได้ยินผมไหม ดูเหมือนผมจะคุยในแชทเสียงไม่ได้ เศร้า ก็ผมมาทดสอบระบบ นั่นแหละ คือไลน์นี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะ ไหนลองเข้ามาอีกรอบดูดิ ได้ยินพี่ ตอนอยู่ในสายนะ ทุกคนได้ยินใช่ไหม ได้ยินหรือไม่ได้ยิน ขอเทปใหม่นะ ไหนขอดูเสียงอะไรแป๊บหนึ่งนะ เข้าร่วมแล้วมันจะ ก็ขอ เอ้ยลืมไปทุกคนไม่ได้ยินนี่หว่า ก็ผมจะขอพูดว่าในไลน์นี้คือผมจะ test ทดสอบมาแค่นี้แหละ ก็ตามนั้นผมก็จะไปแล้ว ผมก็จะแบบปิดไลน์แล้วนะปิดแล้วนะไปแล้ว